โอ้ ด้านซ้ายสองตัว
อุ้ยอือหือหมดแต่ AFK ผมมาช่วยเพื่อนยิง
เกิดฝั่งโน้นแล้วมั้ง
อะไรพี่ นั่นไงรักคอมพิวเตอร์ ถนนเงียบเลยนะถนนอยู่ไหนเอ่ย
โอเค
เขาไป
ตามอยู่
เขาย้ายจุดเกิดแล้ว
ถ้าตรงไหนคนเยอะๆมันจะย้ายจุดเกิดพี่ข้างบนนะ เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
ตามเลยจะยิงปืน
ข้างล่างพี่ข้างล่างข้างล่าง เห็นไหมเห็นไหม
ก็ตายแล้ว กับ SP9
พี่ลงหาผมเลย
นี่แหละอ๋อตั้งชื่อก็จำไม่
แบ็กสตาร์โอ้ยหลบหลบหลบ เชี่ยไม่ใช่แบ็กสตาร์นี่หว่า
ข้างหลังเนี่ย
ต้อง support กันพี่โอ้ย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  ขอบคุณครับ
มีตัว
ขอเข้าที่หลบกัน ขอเอ้ยหลังพี่ก็มา เราล้วงเลยเนี่ย โอ้ยลูกบดหายวิ่งเลย
ข้างหน้าเพียบ มีคนต้องคิดเมฆ
พี่ลูกหมดพี่
หลังเมฆ เพียบเลย
กำลังไปพี่ อันนี้ว่า M4 เนี่ย โดดข้ามรั้ว โอ้โหข้างบน
เดี๋ยวจะเปิดแล้ว
ข้างบนที่สอง
มันยิง
ปืน M4 ดีดเกินอ่ะเล่นไม่ไหว
เดี๋ยวของใครมาไม่รู้ยิงยากโคตร
นั่นไงดีดเกินไป โดนสกาเล่นหัวให้
เฮ้ยใครยิงวะ
ใครมันอยู่บ้านวะ
ยังมีเหรอยังไม่ได้ย้ายจุดเหรอ
มีอยู่พี่
มาร์กไว้แล้ว
ตกเขาไปซะ โอ้โหแม่งวิ่งมาเห็นผมพอดี <coughs> บนตึกบานเลยครับพี่
โอ้กำลังขึ้นตึกกันเลย
อ๋อเสียงใครเสียงใคร อุ้ยอุ้ยหลังเข้า
มีปืนอะไรเด็ดๆมากที่สุด
ผมใช้ UMP อยู่อะ โอ้เยอะเจี๊ยบหาย โอ้โห ผมอยู่ในดงศัตรูเลยเมื่อกี้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยจะเยอะไปไหน ขอบคุณที่ mark ให้นะครับนี่ไอ้นี่แดงไอ้แดงไอ้แดง
ตัว
ผมคุมทางขึ้นให้พี่จัดการเลย นี่ไงเพิ่งบอกว่าคุม
เล่น M4 เหรอพี่ ทำไมมันยิงยาก
โอ้ยเพิ่งบอกคุมทางขึ้นบานเลยพี่ทางขึ้นอยู่ตรงทางขึ้นเมื่อกี้พี่รัก อยู่ตรงทางขึ้นเมื่อกี้ตัวหนึ่ง ข้างล่างเห็นไหมเห็นไหม
ตายแล้ว
โอเค
ไปฝั่งนู้น ข้างหลังมาแล้วฝั่งบ้านเรา ตาย
โอเค แน่ยึดข้างบนเลยนี่หว่าชัยภูมิ สิงห์บุรีสระบุรี
ข้างล่างสอง
จัดเลยพี่ผมรออยู่ข้างบนนี่แหละ
ภูเขา โอเคมาแล้ว ตึกฝั่งนู้น
อุ้ย มันขึ้นมาไวมากเลยอะ
ตาย
เพื่อนดักทางขึ้นตรงนั้นแหละผมดักข้างหลัง ข้างหลังเหมือนมีคนดักเรียก
ไป ตึกนู้นตึกนู้น ปืนยิงไม่ถึงเนี่ย ข้างหลังไม่มีใครเกิด เกิดฝั่งรถไฟ
ตาย ตาย
โอ้ตรงกลางเติม
หลังไม่เข้าแน่นะเช็คยัง
เพื่อนไม่ยิงให้เลย02อะ
โอ้ลูกหมดอีกแล้วชิบหายแล้วเก็บของใครได้บ้างเนี่ย
ข้างล่างเมฆข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ยนะพี่ <laughs> ลงไงเอา
เอาหมดแล้วหมดแล้ว ข้างหลัง
หาลูกปืนแถวนี้แหละ
อยู่ใต้เราอยู่ใต้เรา
ผมลงไปผมจะรอดไหมเนี่ย เยอะจัง
ที่เขาขึ้นบน เมฆตึกฝั่งนู้น
โอ้สไนในภูเขาพี่สไนภูเขาสไนเขา โอ้ยังดังตุ้มดังตุ้ม
ว่า ร่วงแล้ว
โอ้เขาบานเลย
เห็นแล้วนอนกัน 4-5 คนนะ ร้อยกัน
อุ้ยเยอะมันคุมบ้านเราเลยอะ เกิดบ้านเลยเวิร์กมันคุมบ้านเรา
ไม่ได้คุมบ้านเขาย้ายบ้านแล้ว
เอาเขาย้ายบ้านคือนึกว่าคุมบ้าน ตกใจหมด มันน่าจะมีวิถีกระสุนเนาะแต่ได้ยิงย้อย
มีนิดหนึ่งนี่
ๆนิดนึงอะครับ
ไอ้ว่าเดินยิ้มยิ้มหนุนหรือเปล่ายิงปืนรัวๆเนี่ย
ใช่ดีรออะไรอะ มีปะเนี่ย ลงก่อน
เอาพี่ต่อให้เอาพี่ต่อให้กับเพื่อนพี่เอาที่ปืนกล
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตายละดี
เดี๋ยวหาว่า2 รุม 1อีก
โอ้พี่รักตายห้าเองเหรอ เกินว่ะ
สเกลนี้ ปืนรัวๆใช่ป่ะ
ครับพวกเป็นพวก MG ครับ
ใช้อยู่25 นัด
ใช่ใช่ประมาณนั้น แต่มันปืนมันไม่ค่อยดีดพี่ผมชอบใช้ปืนมันนิ่ง ไม่ได้นิ่งอะเขาเรียกว่าอะไรแรงดีดมันน้อย แล้วผมมาเกิดอะไรแยกที่แบบพวกโคตรไกลเลย แสดงว่าทีมผมไม่มีใครเล่นสเกลเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ HIL นี่คือ
คิวเราต้องไปยึด จุดฮิว ข้างบน ซึ่งทีม เมธไปกันหมดแล้ว ทีมเรายังยืนดูดาวกันอยู่เลย
พี่อะอยู่คนเดียว ผมอยู่กับหนุน
อะไร
อ่า
ปล่อยหอเลย
นะอ่ะรักคอมพิวเตอร์วิ่งไปไหน
<laughs>
mark ให้แล้ว
กลับเลย
รักคอมพิวเตอร์วิ่งไปไหน
ตาย ไปนอนเนียนเนื้อ แพ้แล้วตานี้ ทีม
ยังไงพี่
ทีมมันไม่ค่อยเดินกันเนี่ย
จุดที่ผมอยู่แม่งเหมาะกับการซุ่มสไนมากอะ จุดที่คนคิดไม่ค่อยถึงเนี่ย คนไม่รู้ทางขึ้นอย่างนี้ดีกว่า โอ้เขาไปยึดฮิวใหญ่กันหมดเลย
ที่ยิงตัวละนัดตัวละนัดไม่ตายกันสักตัวหนึ่งตายมั่ง
หลักคอมพิวเตอร์ยิงมาแน่เลย
<laughs>
เฮ้ยคนขึ้นมา
กูถอยละได้ข่าวว่าหนักข้างบนเยอะ อะไรโอ้ยถ้ามีติดเลือดไหลผมคงตายเป็นน้ำไปแล้ว
โอ้โหมันนุ่นเพียบเลยโอ้โหเป็นบอยแบนด์เลย <laughs> เตรียมตัวเตรียมตัวรู้แล้วอยู่ไหน
อยู่เป็นบอยแบนด์
บอยแบนด์
หลบดีครับ
บอยแบนด์อยู่ไหน
บนมั่นจันอะเยอะโคตร โอ้เฮ้ยเดี๋ยวสไนมึงแม่นไปแล้วเอาสไนบู๊เลยนะ โหดร้ายมากอะ
ใครกระโดดลงวะ
นี่ไงผมไงเก็บไปสองศพเนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมอนุน
อะไร อะไรดี
ใครเอา support มาเล่นตรงนี้วะ เล่นยากด่านใน support
เฮ้ยใคร ยิงมา
เปาะแปะเปาะแปะแถวนี้เนี่ยนะ พี่รักซุ่มนี้ไม่กี่ที่หรอก นั่นน่ะใครยิงกูวะ เปาะแปะเปาะแปะ คานกลับละ
ยิงไม่ถึงว่ะ กูโดนแล้วโดนแล้ว
เออโดนดิ
เจอละ
ผ่านกันเป็นบอยแบนด์เลย
อ้าวแบ็กสไตล์อยู่ที่หนึ่งอะเนี่ย
เย
ตอบแพ้
่ ไม่ได้ฆ่าใครเลยครับ นี่ไงเจอแล้วคอมพิวเตอร์แล้วเห็นขาดำๆจำได้
เมดก็ตายใช่ไหม
ยัง
อุ้ย
ระดับนี้พี่
เมดใกล้จะตายแล้ว
อะไรพี่รักอะไร
เออ
เอ้ยชื่อพี่รักนี่หว่าใครวะ มีขาดำๆนึกว่าพี่รัก
ตายแล้ว เออแล้วกัน
อ่า
ก็แพ้แล้ว
อุ้ยโอ้แม่งมาข้างหลังเคแม่งมาเป็นบอยแบนด์รู้เลย บอยแบนด์เละเลย หลังเข้าทีบอยแบนด์เละ เดี๋ยวนะ ตึกนี้มันคุ้นๆว่ะ เหมือนที่สไนซุ่ม
ผู้ศักดิ์ศรีเรากลับมา
ตึกคุ้นๆเหมือนที่ซุ่มสไน ขอลงไปเช็คดิ
แล้วก็ไม่มีใครมาเกิดที่เรา แต่กูได้แวบหนึ่ง <laughs> ผลักเพื่อนร่วง
วิ่งยากอะเนี่ยทำไม อ๋อเพื่อน
เออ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 เจ็บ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 
พุ่งออกหน้าต่างวิ่ง ไปกู้ขึ้นนะ กูสีอะไรวะเอาสีส้มถูกแล้ว บูเลยบูเลยอย่างนี้ต้องบู โอ้ยรักคอมพิวเตอร์อีกนิดเดียว
เฮ้ยแล้วคอมพิวเตอร์เกิดใหม่
อีกนิดเดียวเองนั่นไงโดนนะ
เอาคอมพิวเตอร์เอาคอมพิวเตอร์ตาย
แม่งหนุนอยู่กันเป็นบอยแบนด์เลยว่ะตรงนี้
เอ้ย เออเออเออหนุนอยู่ข้างบนแน่เลย
ฮะ
โอ้ย มันจากไหนกันแน่วะ
ไม่บอก
ไปยิงรัวงั้นน่ะ
พี่รักมีตัวเข้าหลัง
เออ เห็นแล้วโดนแล้ว
อุ้ยเป็นหน้าเลยแค่ กูเล่นสไนบ้าง ดีคอนแบ็กสไตล์ไหนวะ เดี๋ยวแย่งที่หนุน
เล่นหมดหมุนแล้วล่ะ
ยิงไม่โดนเลยว่ะสไนอ่ะ ลองมันไต่บันไดขึ้นมานะ
ข้ามแม่งเลยขึ้น
นั่นไงมันไต่บันไดขึ้นมาได้พี่รักอ่ะพี่รักไต่บันไดขึ้นมาหนุน
ลาคอมพิวเตอร์
ว่าแล้ว ได้ยินเสียงแปลกๆที่บันได
กวาดเรียบ
ว่าแล้วทำไมพี่รักมันเงียบๆวะ ยิ่งพูดถึงบันไดมันยิ่งเงียบเลย
ใส่วิ่ งอ้อมป่ามานะเนี่ย
แม่3 คิวชิวๆเลยพี่ ไปไหนวะเนี่ยตอนนี้
โอ้ปืนใครวะปืนดี โอ้เจ็บอ้าวยังมีอีกคนนึงนี่นะ ให้เก็บให้หมด โดนหลอยเลย เกมพลิกครับเกมพลิก
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กใครยิงผมตรงไหนเนี่ย
ใครนำเนี่ย
ทีมหนุนเนี่ยไม่ต้องถามเลย
อุ้ยแม่งยิงขึ้นมาเลยเหรอ
โอ้โหเสาบนเสาเต็มเลยหมดเลย
บ้าเช็คยิงไปไม่ตาย
เอ้าทำไมยิงไม่โดนเลยวะ ผมกระตุกหรือมันกระตุกเนี่ย อุ้ยลูกหมดหายแล้วจะยิงรักคอมพิวเตอร์ได้อยู่แล้ว
ไม่มีเพิ่งเกิด
อ้าวเกิดไงผมยิง อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครมาดำๆเนี่ยยิงกดผมใหญ่
ใช่ฮะ
อุ้ย ลูกหมดเฉยๆนะมึง เฮ้ยมันยึดได้แล้วน่ะ
กูเคยยิง
ข้าเรียบไม่เว้นไว้ให้ใครสักคน ไม่ทิ้งไว้ให้ใครดูเล่นสักคน <coughs> รักคอมพิวเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
โดนคิวไปแล้ว
ผมเพิ่ง unlock new gun เนี่ย ปืนนี้ชักเล่นชักติดใจ ยิ่งเล่นยิ่งติดใจไปเนี่ย <coughs> มันนิ่มดิ ยิ่งใส่เก็บเสียงเนี่ย อย่างนิ่ม โอ้ยสไน <coughs> นึกว่าปืนกลอุตส่าห์ยิงสู้ ใครมาตายหงตายบินไปบินมา ไม่มีใครขึ้นบ้านจันแล้วเหรอ
ให้มันลอยวะ
เฮ้ยมันมีคนบินอยู่นั่นน่ะ เห็นมันเด้งขึ้นเด้งลงอยู่นั่น
อุ้ย โดนเลย
ไอ้นั่นแหลกนี่หว่ากูว่าแล้วทำไมเมื่อกี้กูยิงมันไม่โดนเลย
ได้ศูนย์ปืนแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
อุ้ย อยู่ไหนยิงผมอะย้ำผมเอาย้ำผมเอาเนี่ย
เดี๋ยวจบตอนนี้ไปนะพี่
โอเค
มีทุน
ฮึบ หน้า victory จบ
อ้าว
โอเค จบ
โอเค